เหตุฆ่าโหดสองพ่อลูกที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สองพ่อลูกที่ถูกฆ่าตายเนี่ยมีอาชีพรับซื้อขายวัว ถูกฆ่าแล้วก็เอาศพเนี่ยไปหมกอยู่ตรงท้ายรถกระบะนะฮะ นี่ล่าสุดเช้าวันนี้เก้าโมงฮะตำรวจสภ.ยางตลาดนะฮะไปตรวจสอบ ผู้เสียชีวิตสองรายนะครับอยู่ท้ายรถกระบะที่จอดทิ้งอยู่กลางทุ่งนาอยู่ที่บ้านโนนสวรรค์หมู่ที่แปดตำบลหนองอิเท่าอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ เนี่ยฮะกระบะโตโยต้าไมตี้เอ็กซ์นะฮะเป็นกระบะที่มีโครงเหล็กอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับ พบศพ ผู้ชายสองคนนะ ผู้ที่เป็นพ่อเนี่ยชื่อในเหรียญภูแถวเชือกอายุหกสิบสองปี ถูกยิงเข้าที่บริเวณชายโครงซ้ายหนึ่งนัด แล้วก็ศพของในเหรียญเนี่ยก็ นอนคว่ำหน้าทับอีกศพหนึ่งเป็นศพลูกชายก็คือเป็นศพของนายปิยพงศ์ภูแถวเชือกอายุสามสิบสองปี ซึ่งสภาพศพของลูกชายนั้นมีบาดแผลที่บริเวณศีรษะนะฮะถูกตีด้วยของแข็งจนกระทั่งเนี่ยหัวเนี่ยบวมแล้วก็เลือดออกที่ตาแล้วก็ที่ลำคอเนี่ยมีรอยเชือกรัดด้วยนะครับแล้วก็ศพลูกชายเนี่ยก็มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ใต้รักแร้ซ้ายหนึ่งนัด จากการตรวจสอบทรัพย์สินนะเงินสดที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ บาทนะครับ แล้วก็มี เงินของที่อยู่ในกระเป๋าของผู้เป็นพ่อเนี่ยประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม บาทนะฮะ อันนี้อยู่ครบแต่ว่ามีเงินสดส่วนหนึ่งที่เขาบอกว่าหายไปก็คือเป็นเงินที่ ได้มาจากการขายวัวยังมีเงินสดอีก หนึ่งแสน บาทแล้วก็มีสร้อยคอทองคำหนึ่งบาทเนี่ยอันนี้หายไปนะฮะ นี่นะครับส่วนท้ายกระบะเนี่ยมีวัวอยู่หนึ่งตัวฮะ จากการตรวจสอบรอบพื้นที่นะครับพบปลอกกระสุนปืนนะฮะ แล้วก็มีกระดุมเสื้อมีเชือกคล้องมีคราบเลือดอยู่ตามพื้นดินหลายจุดนะครับ คาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะฆ่าพ่อลูกทั้งคู่จากนั้น นำศพเนี่ยยัดใส่ท้ายรถกระบะ แล้วก็มาอำพรางอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ภรรยาของผู้ตายฮะ นางลลิตาภูแถวเชือกนะครับเล่าให้ฟังบอกว่า สามีกับลูกชายก็มีอาชีพเนี่ยตระเวนรับซื้อวัวที่ตลาดนัดโคกระบือในหลายจังหวัดทางภาคอีสานนะ ก่อนเกิดเหตุครับช่วงตอนตีสามของวันที่สิบแปดกันยาได้ออกจากบ้านที่ตำบลเขาพระนอนเพื่อไปซื้อวัวและขายวัวที่ตลาดนัดบ้านหันจังหวัดมหาสารคาม ตอนเก้าโมงวันนี้ก็โทรหาสามีก็ไม่ยอมรับสายจึงเอะใจ ญาติๆก็ได้ออกตามหานะฮะจนกระทั่ง มีคนโทรมาบอกว่าพบศพสองคนที่บริเวณจุดนี้ดังกล่าวนี้นะก็รีบมาดูนะครับ ก็โอ้โหเนี่ยฮะเสียทั้งสามีเสียทั้งลูกชายไปเลยนะครับเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
ก็ใจสลายพู้นล่ะเนาะ ทั้งปู่ทั้งแฟนเนาะ ลูกก็น้อยน้อยหนึ่ง อยากให้ลงโทษถึงที่สุดพู้นล่ะค่ะ เว้าพื้นว่า หันหันคนจับให้ได้เด้นี่
อืม
อยากให้รับโทษทางกฎหมายให้ถึงที่สุดเลย
อ่า เอ่อคนนี้เป็นเมียของผู้เสียชีวิตที่เป็นลูกชายนะเป็นเมียของนาย นายปิยพงศ์นะครับก็ ชื่อว่าคุณลลิตาเล่าให้ฟังนะฮะ ก็บอกว่าเนี่ย เอ่อเสียทั้งพ่อสามีแล้วก็สามีนะฮะเมื่อสักครู่เนี่ยบอกว่าเป็นลูกชายไม่ใช่นะ ก็คือเป็นเมียของคนที่เป็นลูกที่เสียชีวิตนะครับเธอก็เสียไปทั้งพ่อสามีและก็สามีเธอก็คือนายปิยพงศ์นะครับ ขณะเดียวกันนะครับเชื่อว่าน่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์เพราะว่าสร้อยทองของพ่อสามีหนักหนึ่งบาทแล้วก็เงินสด หนึ่งแสน ที่ได้จากการขายวัวเนี่ยหายไปนะครับ ส่วนที่ผ่านมาถามว่าทั้งคู่เนี่ยเคยมีปัญหาเบาะแว้งกับใครหรือเปล่าเธอก็บอกว่าไม่เคยทะเลาะกับใครนะครับ เบื้องต้นตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสามคนนะได้มีการล่อลวงสองพ่อลูกเนี่ยมาซื้อขายวัว ก่อนที่จะลงมือฆ่าแล้วก็ชิงเอาทรัพย์สินไปโดยกลุ่มคนร้ายก็น่าจะรู้จักกับพ่อลูกทั้งสองคนเนื่องจากรู้ว่าเนี่ยเขาได้เงินจากการขายวัว หนึ่งแสน บาทนะฮะทั้งนี้จุดเกิดเหตุและจุดที่พบศพนั้นเป็นเป็นพื้นที่ที่คาบเกี่ยวกันสองจังหวัด คือคาบเกี่ยวระหว่างจังหวัดกาฬสินธุ์กับจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเดี๋ยวทางตำรวจสองพื้นที่เนี่ยเขาจะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ